ชิงร้อยชิงล้านชาชาชาใครจะไปเชื่อ
เออไม่
โอ้โหดวงดีจริงๆ
ถือว่าดวงเข้ามาเลยคุณบีตอนนี้มีหนึ่งหมื่นห้าพัน
แม่ยอมยอมยอม
อยู่ในกระเป๋าแล้วนะคะเปิดให้เจอแม่ครัวทั้งหกใบเรียงกันโดยไม่เจอศูนย์นะคะรับไปเลย
ครับ มีสองล้าน
หนึ่งล้านคุณบีได้หนึ่งล้านทางบ้านได้อีกหนึ่งล้าน
ล้านคนละล้าน
ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว เคล็ดลับจากรุ่นสู่รุ่น
หมายแรกครับอะไรดี เริ่มด้วย
พาสค่ะต้องแม่ครัว
แม่ครัวเท่านั้นนะครับแม่ครัวแม่ครัว โอ้โห เป็นศูนย์ไม่ได้ล้าน
ไม่ได้ล้านแต่ต้องเปิดหาแม่ครัวมาอีกนะคะทางบ้านต้องส่งแม่ครัวมาอีกนะคะ
อ่าท่านผู้ชมที่ส่งชิ้นส่วนมาจากแม่ครัวนี้รางวัลเยอะนะฮะแจกอยู่เยอะจริงๆไปต่อไปครับอะไรดี
ค่ะ มูมูค่ะ
ทูมูฟนะครับแม่ครัวแม่ครัวแม่ครัว อ๋อ
ได้อีกไหมคะ
หาแม่ครัวให้เจอครับใบต่อไปครับอะไรดี
นาทริสค่ะแป้งนาทริสค่ะ
เราต้องการแม่ครัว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 อ๋อ
อ่ะอ่ะลองดูลองดู
สามศูนย์แล้วนะยังไม่ได้เลยเพิ่มนะครับต้องการแม่ครัวนะครับใบต่อไปครับอะไรดี
ลองดูลองดู นีเวียค่ะ นีเวีย deodorant ค่ะ
นีเวียนะครับ แม่ครัวแม่ครัวแม่ครัว เออมาแล้ว ยังมีโอกาสต้องสองใบนะฮะอ้าวใบต่อไปครับอะไรด
อ่ะขออีกสองใบี โซดาค่ะ
โซดา
โซดาสิงค่ะ
ต้องการแม่ครัวนะครับแม่ครัวแม่ครัว อ้าวแม่ครัวครับท้ายยังดีอยู่
อ่ะขออีกหนึ่งใบค่ะสามหมื่นห้าแล้วค่ะ
ปิดท้ายท้ายสุดครับอะไรดี
ผงวิเศษค่ะผงพิเศษผงวิเศษตราร่มชูชีพค่ะ
ของพิเศษ ปิดท้ายจะเป็นอะไรนะครับแม่ครัวแม่ครัวแม่ครัวโอ้โห
อ่ะมาดูที่เหลือ
ศูนย์สี่ใบ ดูที่เหลือนะครับ
ขนมขาไก่อาโทริค่ะ
ออกมาเป็นนี่อยู่นี่ครับแม่ครัว
นมสดน้องโพค่ะ
เป็นแม่ครัว
เป็นเลยยามาฮ่าค่ะ
ยามาฮ่าเป็นแม่ครัว
มาม่ารสต้มแซ่บค่ะ
เป็นศูนย์
บีอิงค่ะ
วิ่งเป็นแม่ครัว
และสแน็คแจ็คค่ะ
สแน็คแจ็คเป็นศูนย์นะฮะ
เยอะแยะเลย
อ้าวเชิญเลยครับก็ได้ไม่น้อยนะฮะลาบลอยมาก้อนนี้ก็ถือว่าก้อน
ค่ะ คุณบีก็รับไปทั้งหมดสามหมื่นห้าค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่ธรรมดาเหมือนกัน สามหมื่นห้าครับลอยมาหาเราเองนะครับ
ค่ะ อ่ะ
ชมได้นะฮะทุกพุธอย่างนี้นะครับทางช่องเจ็ดนะครับสวัสดีครั
ค่ะ สวัสดีค่ะ
บ